ในกลุ่มดาวราศีตุลที่ห่างไกลจากโลกของเราประมาณ 190 ปีแสง มันก็ได้มีดาวฤกษ์ดวงหนึ่งซ่อนตัวอยู่ท่ามกลางดวงดาวนับล้านล้านดวง มันดูเหมือนจะไม่มีอะไรพิเศษ ไม่มีอะไรใหญ่โตโออาหรือส่องแสงสว่างจ้ากว่าดวงดาวดวงอื่นๆ แต่มันกลับมีความลับที่ทำให้เหล่านักวิทยาศาสตร์ต้องเกาหัวกันแคลกๆ ดาวดวงนี้มันก็มีชื่อว่า HD140283 หรือที่รู้จักกันในนามดาวเมธูเซลา ดาวเมธูเซลานะครับ ชื่อมันอาจจะฟังดูธรรมดาธรรมดา แต่พอเหล่านักดาราศาสตร์ลองคำนวณอายุของมันเท่านั้นแหละ ปรากฏว่าถึงกับต้องอ้าปากค้างเลยทีเดียว เพราะดาวเคราะห์ดวงนี้มันมีอายุมากกว่า 16 พันล้านปี ฟังไม่ผิดหรอกครับ 16 พันล้านปี ซึ่งมันมากกว่าอายุขัยของจักรวาลของเราซะอีกครับ หลายๆท่านนั้นอาจจะสงสัยสิครับว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นนะ จักรวาลของเรานั้นถือกำเนิดขึ้นมาเมื่อประมาณ 13.8 พันล้านปีก่อน แล้วดาวดวงนี้น่ะมันจะเก่าแก่กว่าจักรวาลได้ยังไง อารมณ์นั้นมันก็คงจะไม่ต่างจากการที่คุณนั้นรู้สึกว่าคุณได้เกิดก่อนพ่อกับแม่คุณยังไงอย่างนั้นเลยแหละครับ ดาวซูเซล่านั้นมันจึงกลายเป็นปริศนาโบราณที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องกลับไปทบทวน ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลกันใหม่หมดเลยทีเดียวครับ ย้อนกลับไปในช่วงยุคเริ่มต้นของทุกสรรพสิ่งจักรวาลของเรานั้นมันก็ช่างแตกต่างจากที่เราเห็นในปัจจุบันนี้อย่างสิ้นเชิง ทุกท่านลองนึกภาพตามนะครับ หลังจากที่เกิดบิ๊กแบงทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลน่ะมันก็ล้วนแล้วแต่เป็นเหมือนกับซุปข้นๆร้อนๆที่ประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอน พุ่งพล่านไปทั่วทุกๆทิศทาง ผ่านไป 2-3 แสนปีนะครับ อุณหภูมินั้นก็จะเริ่มเย็นลง อะตอมแรกนั้นก็จะถือกำเนิดขึ้น ส่วนใหญ่แล้วมันก็จะเป็นไฮโดรเจนกับฮีเลียม แล้วก็ประมาณ 150-200 ล้านปี หลังบิ๊กแบงไอ้เจ้าอะตอมเล็กๆพวกนี้นะครับ มันก็จะจับกลุ่มกันก่อร่างสร้างตัวเป็นดาวดวงแรกขึ้นมา เอาละครับทีนี้เรามาถึงเรื่องจงมีแสงสว่างที่ว่ากันว่าเป็นคำตรัสของพระเจ้ากันดีกว่า เรื่องนี้น่ะมันก็จะเกี่ยวพันกับดาวฤกษ์ยุคแรกๆเริ่มครับของจักรวาล ซึ่งนักดาราศาสตร์พวกเขาจะเรียกดาวพวกนี้เท่ๆว่าดาวฤกษ์ประชากร ซึ่งก็จะเป็นเหมือนกับประชากรรุ่นบุกเบิกของจักรวาลยังไงอย่างนั้นเลยล่ะครับ แต่ที่น่าสนใจก็คือจนถึงทุกวันนี้แล้ว เราก็ยังไม่เคยเห็นดาวฤกษ์ประชากรตัวเป็นๆเลยนะครับ เหมือนกับมันเป็นดาวในตำนาน นักวิทยาศาสตร์ก็เลยยังไม่ฟันธงเต็ม 100% ว่าหน้าตาพวกมันนั้นจะเป็นอย่างไร แต่ก็พอจะเดาได้ครับ ก็คือว่าดาวพวกนี้น่ะมันจะเกิดขึ้นมาจากไฮโดรเจนและฮีเลียมในยุคแรกๆ ซึ่งเป็นยุคแรกเริ่มของจักรวาล เพราะตอนนั้นน่ะจักรวาลของเราเองมันจะยังไม่มีธาตุหนักๆครับ มีเพียงแค่ธาตุสองธาตุนี้ลอยเกลื่อนไปทั่ว ส่วนขนาดของดาวฤกษ์ประชากร 3 เนี่ยก็คาดว่ามันน่าจะใหญ่ยักษ์แบบสุดๆไปเลยครับ มวลอาจจะมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา ต้อง 60 ถึง 300 เท่าแน่แถมยังร้อนแรงสว่างจ้ากว่าสมกับเป็นผู้บุกเบิกแห่งแสงสว่างในจักรวาลจริงๆเลยครับแล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับหลายๆท่านนั้นก็อาจจะงงๆหน่อยนะครับเพราะว่าดาวฤกษ์น่ะยิ่งมันใหญ่มันจะยิ่งอายุสั้นนั่นก็เป็นเพราะว่าดาวใหญ่แรงโน้มถ่วงมันก็จะยิ่งแข็งแกร่งกว่าครับเมื่อแรงโน้มถ่วงมันแข็งแกร่งน่ะมันก็จะทำให้อุณหภูมิแกนกลางสูงขึ้นพออุณหภูมิแกนกลางสูงขึ้นนะครับปฏิกิริยานิวเคลียร์ที่เกิดขึ้นนั้นมันก็จะเร็วแรงขึ้นสุดท้ายแล้วมันก็จะเผาผลาญตัวเองทำให้อายุพวกมันนะครับก็เลยสั้นกว่าดาวดวงเล็กๆนั่นเองทีนี้ลองนึกภาพดาวฤกษ์ที่ใหญ่ขนาดมหึมาเลยนะครับใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ของเราเยอะเลยแม้ว่าดาวพวกนี้น่ะมันจะมีพลังงานเยอะมากเลยแต่รู้ไหมครับว่าพวกมันน่ะใช้พลังงานแบบสิ้นเปลืองสุดๆเหมือนกับคนใช้เงินเก่งนั่นแหละครับก็เลยหมดไวอายุสั้นดาวฤกษ์โบราณพวกนี้มันก็เหมือนกันครับอยู่ได้ไม่นานแค่ไม่กี่ร้อยล้านปีพวกมันก็จะบึ้มสลายหายตัวไประเบิดเป็นซูเปอร์โนวาเป็นพลุไฟชุดแรกของจักรวาลเลยทีเดียวครับแล้วทีนี้น่ะพอมันระเบิดตูมตามเสร็จปุ๊บเศษซากของดาวนั้นมันก็จะฟุ้งกระจายไปทั่วครับเหมือนกับการโปรยผงวิเศษแต่ว่าผงวิเศษนี้น่ะมันคือธาตุหนักพวกมันเกิดขึ้นตอนที่ดาวฤกษ์รวมตัวกันก็คือปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันนั่นแหละครับแล้วตอนระเบิดนี่แหละครับเศษซากพวกนี้น่ะมันก็จะกลับมารวมตัวกันใหม่อีกครั้งหนึ่งกลายเป็นดาวฤกษ์รุ่นต่อไปเรียกว่าดาวฤกษ์ประชากรรุ่นที่2ต่างจากรุ่นแรกครับตรงที่พวกมันน่ะจะมีแร่ธาตุหนักปะปนมาด้วยแต่ก็ยังหนักน้อยกว่าดาวรุ่นใหม่ๆอยู่ดีอย่างดวงอาทิตย์ของเราอ่ะมันก็หนักกว่านะครับแล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าดาวดวงไหนน่ะมันแก่นักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็จะมีวิธีแยกแยะนะครับยกตัวอย่างเช่น HD 140283 นะครับดาวดวงนี้น่ะมันก็จะถูกจับตามองตั้งแต่ยุค 50 เลยทีเดียวครับเพราะว่ามันถูกตรวจพบว่ามีธาตุหนักน้อยมากๆอย่างเหล็กเนี่ยมีแค่ 0.4% ของดวงอาทิตย์เองน้อยจี๊ดเดียวครับก็เลยรู้ว่าอ๋อดาวดวงนี้น่ะมันน่าจะเกิดมานานแล้วนะตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีธาตุหนักๆเยอะนั่นเองครับแล้วสำหรับดาว HD 140283 นะครับนักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็พยายามจะหาอายุของดาวดวงนี้โดยการใช้ข้อมูลจากดาวเทียมให้ปาคอสขององค์กรอวกาศยุโรปครับผลก็ปรากฏว่าอายุของดาว HD 140283 เนี่ยมันมากถึง 16 พันล้านปีเนี่ยมันมากกว่าอายุของเอกภพที่เราเข้าใจกันถึง 2,000 ล้านปีเชียวนะครับงานนี้น่ะมันก็ทำเอานักดาราศาสตร์ฮือฮาไปทั่วโลกเลยครับเพราะว่าถ้าดาวดวงนี้น่ะมันมีอายุมากกว่าเอกภพจริงๆนั่นมันก็หมายความว่าบิ๊กแบงที่เราเชื่อกันว่าเป็นจุดกำเนิดของเอกภพน่ะมันอาจจะผิดก็เป็นไปได้นะครับทุกท่านเหมือนกับที่เราเคยเข้าใจว่าโลกมันแบนน่ะแต่จริงๆแล้วโลกมันกลมอะไรแบบนั้นเลยเรื่องนี้ มันจะเป็นเรื่องที่ใหญ่โตมากๆเลยนะครับ เพราะว่าทฤษฎีบิ๊กแบงที่เป็นเสมือนกับเสาหลักของวงการวิทยาศาสตร์น่ะ ถ้าเกิดว่าทฤษฎีนี้ผิดพลาดล่ะ ความรู้ความเข้าใจของจักรวาลทั้งหมดของเราอ่ะ มันจะเป็นยังไงนะ มันก็อาจจะต้องอัปเดตครับ เปลี่ยนแปลงตามไปด้วย แล้วทีนี้แหละครับทุกท่าน ด้วยความที่ชื่อ HD 140283 มันยาวจนจำยากนะครับ สื่อมวลชนก็เลยตั้งชื่อเล่นให้มันว่าดาวเมธูเซลา ว่าแต่เมธูเซลาน่ะคือใครกันนะ ใครที่ไม่ได้เรียนพระคัมภีร์นั้นก็อาจจะไม่คุ้นชื่อนี้ครับ เมธูเซลานั้นก็เป็นบุคคลในคัมภีร์ไบเบิลที่มีชื่อเสียงในเรื่องของการมีอายุที่ยืนยาวมากๆครับ กล่าวกันว่าเขามีอายุได้ถึง 969 ปี ก่อนที่เขานั้นจะเสียชีวิตในช่วงก่อนเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมโลกเลยครับทุกท่าน เรื่องราวของดาวฤกษ์ที่มีอายุมากกว่าเอกภพเนี่ย มันก็ชวนพิศวงงงงวยจริงๆเลยนะครับ งั้นเรามาแกะปมปริศนานี้กันเลยดีกว่า คือเรื่องมันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ จริงๆแล้วอ่ะดาวฤกษ์มันจะมีอายุมากกว่าเอกภพที่มันอาศัยอยู่เนี่ย มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะถ้าเจอแบบนี้แสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆ มันอาจจะเป็นที่อายุของดาวเมซูเทล่าครับ ที่เรานั้นยังคำนวณไม่ได้อย่างแม่นยำ หรือไม่ก็อายุของเอกภพที่เรานั้นอาจจะประเมินมันต่ำไปก็เป็นไปได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับทุกท่าน เรื่องน่ะมันน่าจะซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยนะครับ เอาล่ะครับ ตอนนี้น่ะนักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่พวกเขาก็เชื่อกันว่าเอกภพของเราอ่ะมันมีอายุประมาณ 13.8 พันล้านปี แต่ตัวเลขนี้น่ะมันก็จะยังเป็นเพียงแค่ตัวเลขประมาณการเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งมันอาจจะเป็นตัวเลขประมาณการที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้วก็เป็นไปได้ จริงๆแล้วในวงการวิทยาศาสตร์เองก็ยังมีข้อถกเถียงกันอยู่เลยนะครับ มันก็ไม่ได้ฟันธงเป๊ะๆขนาดนั้น ทีนี้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาครับ มันก็ได้มีกล้องโทรทรรศน์อวกาศเจมส์เว็บได้ถ่ายภาพกาแล็กซี่ที่ชื่อว่า JDGSC 13 0 หรือกาแล็กซี่หยกนั่นเองครับถ้าจะให้เรียกง่ายๆนะครับ ซึ่งมันจะอยู่ห่างจากโลกตั้ง 13.6 พันล้านปีแสง ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยทีเดียวครับ แล้วที่พีคกว่านั้นก็คือมันเป็นวัตถุที่ไกลที่สุดเท่าที่มนุษย์นั้นเคยเห็นมาก่อนเลยล่ะ เรื่องมันก็เริ่มต้นจากการที่เราไปเจอกาแล็กซี่หยกครับ ซึ่งกาแล็กซี่นี้น่ะมันก็โผล่มาให้เห็นหลังจากบิ๊กแบงเพียงแค่ 290 ล้านปีเท่านั้นเองครับ แต่ที่น่าแปลกใจก็คือหน้าตาของมันน่ะไม่เหมือนที่นักดาราศาสตร์คิดไว้เลยครับ คือมันใหญ่มากขนาดประมาณ 1,600 ปีแสง แถมยังสว่างจ้าด้วยแสงสว่างจากดาวฤกษ์เป็นล้านๆดวง ทีนี้นะครับ จากความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับจักรวาลเนี่ย การที่กาแล็กซี่มีขนาดมหึมานี้จะเกิดขึ้นหลังบิ๊กแบงแบบนี้น่ะมันก็เป็นไปได้ยากมากๆเลยครับ แล้วแบบนี้น่ะมันหมายความว่ายังไงล่ะ นักดาราศาสตร์บางคนนะครับก็คิดว่า เอ๊ะ หรือว่าจักรวาลของเราอ่ะมันอาจจะเก่าแก่กว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยก็เป็นไปได้นะ จริงๆแล้วมันก็มีงานวิจัยโผล่ออกมาอยู่นะครับในช่วงปี 2023 ที่บอกว่าจักรวาลนั้นก็อาจจะมีอายุเกือบ 2 เท่าของเราที่เราเคยประมาณการเอาไว้เลยนะคือประมาณ 26.7 พันล้านปีครับแล้วดาวฤกษ์เมธูเซลาที่ว่ากันว่าแก่กว่าจักรวาลล่ะมันเป็นหลักฐานที่ช่วยยืนยันว่าจักรวาลเก่าแก่กว่าที่เราคิดไว้หรือเปล่านะคำตอบมันก็อาจจะไม่เสมอไปก็เป็นไปได้นะครับทุกท่าน ถึงแม้ว่าเรื่องอายุขัยของจักรวาลน่ะมันจะยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่นะครับแต่ว่าตัวเลข 13.8 พันล้านปีที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้น่ะมันก็มีหลักฐานที่สนับสนุนที่แข็งแรงมากๆเรามีวิธีการตรวจสอบหลากหลายวิธีเช่นการศึกษาพื้นหลังไมโครเวฟจักรวาลหรือ Cosmic Microwave Background นั่นแหละครับเพื่อดูสภาพเริ่มต้นของจักรวาลและวิวัฒนาการของมันหรือการใช้กฎของฮับเบิลเพื่อย้อนรอยการขยายตัวของจักรวาลแล้วคำนวณว่าการขยายตัวครั้งแรกมันเริ่มต้นขึ้นเมื่อไหร่จักรวาลของเราเนี่ยมันกว้างใหญ่มหาศาลครับและที่น่าทึ่งก็คือถึงแม้ว่าพวกเขานะครับจะใช้วิธีที่แตกต่างกันจากการคำนวณหาอายุของจักรวาลแต่ว่าผลลัพธ์น่ะมันก็กลับชี้ไปที่ตัวเลขเดียวกันซะอย่างนั้นนะครับนั่นก็คือจักรวาลของเรามันน่าจะมีอายุประมาณ 13.8 พันล้านปีถึงจะยังไม่ชัวร์ 100% ก็ตามครับแต่นักวิทยาศาสตร์ส่วนใหญ่ก็เห็นพ้องต้องกันครับในตัวเลขเหล่านี้แล้วทีนี้นะครับเรื่องราวมันก็เริ่มซับซ้อนขึ้นไปอีกเมื่อเรามาดูที่ดาวเมธูเซลาดวงนี้นะครับตอนแรกเหล่าบรรดานักวิทยาศาสตร์ดาราศาสตร์นะครับพวกเขาก็สามารถคำนวณอายุของมันได้มากกว่าจักรวาลนี้ซะอีกซึ่งมันก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนักวิทยาศาสตร์นะครับก็เลยงงเลยสิครับเกิดอะไรขึ้นกันนะมีข้อมูลข้อผิดพลาดตรงไหนหรือเปล่าทีนี้นะครับทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเพนสเตทก็เลยต้องออกมาตรวจสอบกันใหม่ครับพวกเขาก็หาอายุของดาวฤกษ์แต่ละดวงโดยเฉพาะดาวดวงเดียวโดดๆเนี่ยมันก็จะยากกว่าที่คิดเลยนะครับซึ่งมันจะไม่เหมือนกับการหาอายุของจักรวาลเพราะข้อมูลที่เรามีเกี่ยวกับดาวฤกษ์ก็คือสิ่งที่เราสังเกตเห็นจากมันในปัจจุบันเท่านั้นเองถึงจะมีหลายวิธีในการคำนวณอายุของดาวฤกษ์ครับแต่ทุกวิธีก็ต้องใช้ข้อมูลที่แม่นยำเช่นความสว่างระยะทางที่มันห่างจากโลกมวลและองค์ประกอบของดาวนักวิทยาศาสตร์นะครับพวกเขาจะเอาข้อมูลเหล่านี้แหละไปใส่ในแบบจำลองวิวัฒนาการของดาวฤกษ์เพื่อทำนายวงจรชีวิตของดาวครับและพวกเขาก็จะประเมินอายุของพวกมันออกมาถ้าข้อมูลแบบจำลองที่ใช้ในการคำนวณอายุของดาวนั้นมันเป๊ะๆนะครับผลลัพธ์ก็จะเป๊ะตามไปด้วยแต่ถ้ามันมีจุดไหนผิดพลาดแม้จะจุดนิดเดียวแล้วก็ผลลัพธ์นั้นมันก็ต้องคลาดเคลื่อนอาจจะคลาดเคลื่อนไปไกลเลยทีเดียวครับและทีนี้น่ะทีมนักวิทยาศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเพนสเตทก็เลยเริ่มต้นด้วยการตรวจสอบข้อมูลที่ใช้ในการคำนวณอายุของดาวเมธูเซลาก่อนเลยครับว่ามันถูกต้องจริงๆหรือเปล่าและคำตอบก็คือมันไม่ถูกต้องครับทุกท่านในระหว่างปี 2003 ถึงปี 2011 นะครับกล้องโทรทรรศน์อวกาศฮับเบิลนั้นก็ได้ทำการสังเกตดาวเมธูเซลาเกือบ 10 ครั้งครับแล้วก็ได้ข้อมูลใหม่ที่แม่นยำขึ้นมากกว่าเดิมแถมยังมีการปรับปรุงแบบจำลองวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ให้ดีขึ้นอีกด้วยด้วยข้อมูลชุดใหม่นี้ทีมนักวิทยาศาสตร์พวกเขาก็เลยคำนวณอายุของดาวเมธูเซลาได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับข่าวดีก็คืออายุของดาวที่คำนวณใหม่แล้วนั้นน่ะมันก็น้อยกว่าตัวเลขเดิมครับแต่ข่าวร้ายก็คือตัวเลขใหม่ที่ได้น่ะมันก็คือ 14.46 พันล้านปีซึ่งมันยังคงมากกว่าจักรวาลของเราอยู่ดีนั่นแหละครับเฮ้ยแต่เดี๋ยวก่อนนะมันยังมีเรื่องให้ลุ้นอีกอยู่นะครับเพราะว่าความไม่แน่นอนของอายุที่มันคำนวณใหม่นี้น่ะบวกกับตัวเลข 0.8 พันล้านปีมันก็หมายความว่าถ้าอายุจริงของดาวเมธูเซลาน่ะอยู่ที่ปลายล่างสุดของช่วงค่าประมาณมันก็จะไม่ขัดแย้งกับอายุของจักรวาลที่เรารู้จักกันเลยใช่ไหมครับอันนี้มันอาจจะเป็นเหตุผลที่เรายกขึ้นมาให้เราสบายใจก็เป็นไปได้นะถึงแม้ว่าผลลัพธ์ใหม่ๆมันจะบอกใบ้ว่าดาวเมธูเซลาน่ะมันอาจจะไม่ทำให้ความจริงที่เรารู้จักกันพังทลายลงไปแต่มันก็ชี้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่าเรากำลังเข้าใจอะไรบางอย่างผิดพลาดไปมากๆเลยไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับดาวที่ยังไม่ถูกต้องแบบจำลองวิวัฒนาการของดาวฤกษ์ที่ยังใช้การไม่ได้จริงๆหรือแม้กระทั่งอายุของจักรวาลที่เราอาจต้องทบทวนกันใหม่และถ้าให้พูดถึงเรื่องราวของดาวจอมป่วนดวงนี้แล้วล่ะก็มันก็เริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1950 ครับในตอนนั้นเองนะครับนักดาราศาสตร์ก็สังเกตเห็นว่าดาวเมธูเซลาน่ะมีองค์ประกอบหนักน้อยมากๆซึ่งมันน้อยกว่าที่เราพบได้ในดวงอาทิตย์ของเราครับการค้นพบนี้น่ะมันก็เลยเป็นเสมือนกับจุดเริ่มต้นเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญครับทำให้นักดาราศาสตร์อย่างเฟชฮอยเข้าใจจริงๆว่าองค์ประกอบที่หนักกว่าฮีเลียมนั้นมันเกิดขึ้นภายในดาวฤกษ์นี่เองครับทีนี้น่ะเรื่องราวมันก็เริ่มพีคขึ้นตรงที่ตอนแรกเราประเมินอายุของดาวเมธูเซลาไว้สูงมากเกินไปครับสูงซะจนดูเหมือนกับว่ามันจะเก่าแก่กว่าอายุของจักรวาลเสียอีกทำให้นักวิทยาศาสตร์ถึงกับต้องเกาหัวกันเลยทีเดียวเพราะถ้ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็ความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลน่ะมันก็จะต้องพังทลายลงมาหมดเลยใช่ไหมครับแต่ในช่วง 20 ปีที่ผ่านมาน่ะมันก็ได้มีการศึกษาเจ้าดาวลึกลับดวงนี้เพิ่มขึ้นอีกเยอะแยะเลยครับเทคโนโลยีนั้นก็ดีขึ้นด้วยแบบจำลองนั้นมันก็ดูแม่นยำขึ้นจากที่เคยประเมินว่าอายุ 14.27 พันล้านปีในปี 2014 นั้นพวกเขาก็ปรับลดลงมาได้เหลือเพียง 12 พันล้านปีในปี 2021 ครับซึ่งยังถือว่าแก่ครับแต่อายุนั้นมันน้อยกว่าจักรวาลของเราแล้วดูเหมือนว่าพวกเขาจะทำสำเร็จแล้วนะครับแม้ว่าดาวมิวน่ะมันจะไม่ได้แก่กว่าจักรวาลอย่างที่เราเข้าใจ แต่มันก็ยังเป็นดาวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับมันอาจจะไม่ได้ทำให้เราต้องเปลี่ยนความเข้าใจของเราเกี่ยวกับจักรวาลไปทั้งหมดแต่มันก็ช่วยย้ำเตือนเราครับว่ามันยังมีอะไรอีกมากมายในจักรวาลที่เรายังไม่รู้หรือยังไม่ยอมรับกันนะและแม้ว่าความรู้ของเราจะก้าวหน้าไปมากแค่ไหนนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็ส่วนมากนะยังเป็นแค่สมมติฐานอยู่ดีครับยังมีเรื่องราวอีกมากมายในจักรวาลที่รอให้เราออกไปค้นหากันอยู่สรุปนะครับเดิมทีแล้วนักวิทยาศาสตร์ก็คาดการณ์ว่าดาวดวงนี้เนี่ยมันน่าจะมีอายุอยู่ที่ 16 จุดพันล้านปีแต่ข้อมูลล่าสุดจากกล้องโทรทรรศน์อวกาศนั้นก็แสดงให้เห็นว่าอายุที่แท้จริงของดาวดวงนี้มันน่าจะอยู่ประมาณ 14 จุดพันล้านปีถึงแม้ว่าอายุจริงนั้นจะน้อยกว่าที่คิดไว้ในตอนแรกนะครับแต่ก็ยังถือว่าเป็นดาวฤกษ์ที่มีอายุโบราณมากเกิดก่อนกาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเราซะอีกแม้จะแก่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าดาวดวงนี้เองมันก็ยังคงอยู่ในช่วงวัยเด็กอยู่ถ้าเทียบกับช่วงอายุขัยของดาวฤกษ์นะครับแต่ว่าในตอนนี้น่ะมันก็ถูกจัดเป็นดาวย่อยักษ์เหมือนกับที่ดวงอาทิตย์ของเราจะกลายเป็นอีกใน 5,000 ล้านปีข้างหน้าครับเมื่อเวลาผ่านไปดวงดาวนั้นก็จะหมดพลังงานลงแล้วก็จะสลัดชั้นก๊าซรอบนอกออกแล้วก็กลายเป็นดาวแคระขาวซึ่งจะไม่เกิดปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันในแกนกลางอีกต่อไปแต่ก็ยังคงเปล่งแสงเรืองรองต่อไปได้อีกนานแสนนานประมาณ 10 ล้านล้านปีเชียวนะครับหลังจากนั้นน่ะความร้อนทั้งหมดมันก็จะหายไปในอวกาศดาวเมธูเซลาห์เองมันก็จะกลายเป็นดาวแคระดำและถึงแม้ว่าดาวนั้นจะมีอายุมากมายเท่าไหร่ก็ตามแต่มันก็มีชีวิตผ่านมาแค่ 0.1% ของอายุขัยทั้งหมดของมันเท่านั้นเองครับลองนึกภาพตามนะครับถ้าเกิดว่าดาวดวงนี้น่ะเป็นคนที่มีอายุ 80 ปีตอนนี้น่ะมันก็เหมือนกับเด็กทารกครับซึ่งเป็นเด็กทารกแรกเกิดซึ่งมีอายุแค่1ใน 10 ของวินาทีแรกเท่านั้นเองครับที่น่าตื่นเต้นก็คือเราสามารถมองเห็นดาวดวงนี้ได้ด้วยกล้องสองทางไกลธรรมดาธรรมดาในคืนที่ฟ้าเปิดไม่ต้องใช้กล้องโทรทรรศน์อวกาศอย่างฮับเบิลลองมองหาดูสิครับถ้าเจอก็แสดงว่าคุณกำลังมองดูดาวดวงหนึ่งที่เก่าแก่ที่สุดในจักรวาลอยู่และมันก็อาจจะเป็นวัตถุที่เก่าแก่ที่สุดที่คุณนั้นเคยเห็นกับตาเลยทีเดียวครับและวัตถุนั้นคุณกับผมก็อาจจะกำลังมองมันอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็เป็นไปได้ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลยเหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ขอให้สมปรารถนาครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ